พักผ่อนหย่อนใจ บนหาดทรายอุ่นๆ ถ้าอากาศร้อนเกินไป มันก็จะลงไปแช่น้ำเพลินๆ มันดูเท่จนนึกว่าเป็นนายแบบ แต่อะไรที่ทำให้พวกมันใช้ชีวิตอย่างนี้ได้ ดูเผินๆแล้วก็เหมือนพวกมันจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เกาะแห่งนี้อยู่ห่างไกลแผ่นดินใหญ่ และขาดแหล่งอาหารครับ ดังนั้นเพื่อความอยู่รอด พวกมันจะต้องหาอาหารด้วยวิธีที่ปราดเปรื่องเลยทีเดียว ในทุกวันเมื่อน้ำเริ่มลด พวกลิงก็จะหยุดเล่นกัน พวกมันเริ่มหันมาตั้งใจหาอาหาร หอยกาบและหอยนางรมที่เคยอยู่ใต้น้ำก็เริ่มโผล่ขึ้นมาให้เลือกเก็บกิน แต่อาหารสดเหล่านี้ มันซ่อนอยู่มิดชิดในเปลือกที่แข็งโป๊ก พวกมันต้องแก้อุปสรรคสุดหิน เพื่อที่จะได้กินมื้อเย็นสักที และพวกมัน ก็ตีปัญหาจนแตกครับ ลิงพวกนี้รู้วิธีกระเทาะเปลือก ที่แข็งที่สุดของหอยนางรม มันช่วยเตือนใจเราได้อย่างดีว่ามนุษย์เหมือนลิงมากแค่ไหน ลิงหางยาวพันธุ์นี้ ใช้สมองขนาดใหญ่ของมัน คิดหาเคล็ดลับการกินกับแกล้มกลางชายหาด เราอาจจะคิดว่าง่ายแต่ ลิงจะต้องเลือกหินให้เหมาะกับหอยแต่ละชนิดด้วย หอยแต่ละชนิดใช้หินไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเป็นหอยชนิดนี้จะต้องใช้หินที่แหลมและคมเพื่อทุบเปลือกหอยให้แตก การเลือกก้อนหินที่ดีที่สุดต้องใช้การลองผิดลองถูก ก็เหมือนกับการใช้เครื่องมืออื่นๆ ที่ต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะเชี่ยวชาญ และหาดทรายแห่งนี้ก็เป็นห้องเรียนของลิงแสมตัวน้อย ลิงแสมไม่ได้รู้วิธีใช้ก้อนหินมาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่พวกมันต้องเรียนรู้ มันก็คล้ายกับนักศึกษาฝึกงานที่ต้องเรียนรู้จากรุ่นพี่ แต่มันต้องอายุอย่างน้อย2 ปี ถึงจะใช้หินได้เองอย่างคล่องแคล่วครับ แต่นี่ก็เป็นทักษะที่คุ้มค่าที่จะเรียนรู้ และเมื่อมันเรียนรู้วิธีหากินแล้ว มันก็จะได้ลิ้มลองหอยที่อุดมด้วยโปรตีน และอาหารทะเลสดๆเหล่านี้ จะให้พลังแก่ลิงแสม ที่อยู่ในวัยกำลังโต พอได้เห็นลิงแสนรู้ผู้นี้ขยันขันแข็ง ก็รู้เลยครับว่าพวกมันไม่ได้ทะเลาะหรือว่าเล่นกันไปวันๆ เพื่อความอยู่รอด พวกมันจะต้องใช้สมองและเรียนรู้วิธีหาอาหารทะเลที่ อุดมสมบูรณ์ และความสมบูรณ์นี่เองทำให้ลิงแสมกลายเป็นลิงที่ขยายพันธุ์ได้มากที่สุดบนโลก ไม่ว่าบนเขาในป่าหรือชายหาด มันมีสมองที่ช่วยคิดวิธีอยู่รอดที่ดีที่สุดครับ ขณะที่ลิงยุคแรกเริ่มขยายพันธุ์ไปทั่วทวีปเอเชีย ก็มีอยู่บางพื้นที่ที่สมองอันชาญฉลาดก็ไม่ช่วยให้มันอยู่รอดได้ เพราะลิงจำเป็นต้องมีร่างกายที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆด้วย ซึ่งเป็นการวิวัฒนาการที่น่าทึ่งมาก ในเขตป่าชายเลนที่ห่างไกลของเกาะบอร์เนียว มีลิงพันธุ์หายากชนิดหนึ่ง ที่ชะตาชีวิต ถูกกำหนดด้วยสภาพแวดล้อม มันมีอิทธิพลมากจนทำให้พวกมันน่าจะเป็นลิงที่หน้าตาประหลาดที่สุด และพวกมันก็มีชื่อเล่นที่ประหลาด ชาวพื้นเมืองเรียกมันว่า Dutch Monkey ชาวยุโรปกลุ่มแรกที่เดินทางมาถึงในป่าทึบบนเกาะนี้เป็นนักสำรวจชาวดัชซึ่งพวกเขาคงจะดูแปลกตามากสำหรับ ชาวพื้นเมืองที่อยู่ที่นี่เช่นมีผมสีทองผิวขาวและแดงถ้าโดนแดดเผาพวกเขาต้องดูแปลกไปจากทุกคนบนเกาะนี้ครับ แต่พวกเขาดูเหมือนตัวอะไรบางอย่าง ชาวดัชทำให้ชาวพื้นเมือง นึกถึงลิงชนิดนี้ครับ นั่นคือลิงจมูกยาว เท่าที่รู้ตอนนี้ลิงตัวผู้มีจมูกใหญ่ที่สุดในสัตว์กลุ่มไพรเมททั้งหมด บางตัวจมูกยาวถึง10 เซนติเมตร จมูกมันใหญ่ จนทำให้กินอาหารไม่สะดวก และพวกมันยังมีพุงพลุ้ยอีกด้วย ดูแล้วสาวๆต้องเมินแน่นอน แต่ความหล่อแบบแปลกๆนี้ คือหัวใจของการอยู่รอดบนเกาะที่ห่างไกลแผ่นดินใหญ่ ป่าชายเลนที่พวกมันอาศัย ก็ดูเขียวชอุ่มดีแต่มันเป็นแค่ภาพลวงตาเพราะใบไม้ทั้งแข็งและมีพิษซึ่งมีสัตว์ไม่กี่ชนิดที่กินพวกมันได้แต่ลิงจมูกยาวกินได้ครับเพราะพวกมันมีกระเพาะที่กินอาหารได้หลากหลาย ลิงจมูกยาวมีแบคทีเรียในลำไส้หลายชนิด ซึ่งย่อยใบไม้ที่เป็นพิษได้ พวกมันจะกินอาหารที่ลิงชนิดอื่นๆ กินไม่ได้ และจมูกใหญ่นั่นมีไว้ทำไมกัน ผมจะเฉลยโดยล่อมันให้เข้ามาใกล้ๆด้วยเสียงของลิงหนุ่มๆที่เป็นศัตรูหัวใจของพวกมัน ผมมีเสียงร้องเรียกคู่ของลิงตัวผู้ซึ่งผมจะเปิดจากลำโพงนี่และหวังว่าลิงตัวเมียคงแทบจะอดใจไม่ไหวแต่ลิงตัวผู้จะต้องไม่พอใจแน่ไม่ว่ายังไงก็คงจะล่อพวกมันมาที่ริมน้ำได้บ้าง เมื่อผมเปิดเสียงได้ไม่นาน ก็เริ่มการท้าทายลิงตัวผู้ให้มายังฝั่งแม่น้ำ และไม่นาน มันก็เริ่มร้องสู้
Must be the male.
นี่ต้องเป็นเสียงลิงตัวผู้แน่ มันร้องว่า เอา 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 เสียงมันประหลาดจริงๆ เป็นเสียงที่ <laughs> ประหลาดกว่าหน้าตาของมัน จริงๆนะ เสียงร้องเรียกคู่แบบนี้ก็แปลกดีครับ และเชื่อกันว่าเกิดจากจมูกที่ยาวของมัน ลิงจมูกยาวอาศัยเป็นฝูง โดยตัวผู้หนึ่งตัว มีได้หลายตัว และอยู่กับลูกๆ ลิงตัวผู้จะจีบลิงตัวเมีย ด้วยการร้องเสียงให้ทุ้ม และดังที่สุด และไม่น่าเชื่อเลยว่า มันร้องเสียงดังแบบนี้ได้ ก็เพราะมันมีจมูก ที่ทำหน้าที่เหมือนลำโพงตัวใหญ่นั่นเองครับ เราเชื่อกันว่าจมูกที่โตของลิงตัวผู้จะช่วยเป็นลำโพงขยายเสียง แสดงว่าจมูกยิ่งโตเสียงร้องก็ยิ่งดัง แล้วการมีจมูกที่สุดในป่ามันดียังไงกันล่ะ มันก็ต้องดี เพราะช่วยดึงดูดเพศตรงข้ามแน่นอน พวกเราอาจจะคิดว่าพวกมันดูตลกขบขัน แต่ลิงชนิดนี้ปรับตัวให้ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำได้อย่างดีเยี่ยม และพวกมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ที่นี่ได้ การปรับเปลี่ยนร่างกายและใช้สมองอันชาญฉลาด ทำให้พวกลิงขยายเผ่าพันธุ์เข้าถึงดินแดนใหม่ๆทั่วทั้งทวีปเอเชีย และเมื่อ2 ล้านปีก่อน พวกมันก็กระโดดน้ำเล่นริมคลองกันแล้ว ขณะที่ลิงหลายชนิดขยายพันธุ์ได้เฉพาะในป่าเขตอบอุ่น แต่มีลิงนักสู้ตัวจิ๋วไม่กี่ชนิดที่เริ่มย้ายถิ่นอาศัย ขึ้นไปไกลถึงภูเขาทางจีนตอนกลาง ซึ่งในภูเขาสูงที่มีอากาศรุนแรงอาจจะมีอุณหภูมิต่ำได้ถึง-20 องศาเซลเซียส ลิงจอมอึดพวกนี้ จะต้องแปลงร่าง ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดเพื่อความอยู่รอด พวกมันคือ ลิงจมูกเชิดสีทอง วิธีหนึ่งที่ช่วยลิงไว้สดอบอุ่น ก็คือต้องไม่อยู่นิ่ง บางครั้งพวกมันก็สนมาก จนลิงรุ่นใหญ่เอื้อมระอา แล้วสัตว์กลุ่มไพรเมท ที่เริ่มวิวัฒนาการมาจากเขตอบอุ่น จะอยู่รอดในอากาศที่เย็นจัดได้อย่างไร ลิงที่โตเต็มที่แล้วจะมีขนยาวสีทองและอบอุ่น แม้แต่ลิงที่เล็กก็มีขนหนาปกคลุม ขนปุยที่หูและหนวดคล้ายแมวบนหน้า ก็ช่วยรักษาความอบ แต่คุณสมบัติที่ประหลาดที่สุด อาจจะเป็นจมูก เพราะมันแทบไม่มีดั้งจมูก แต่มีแค่รูจมูกเชิดขึ้น ซึ่งช่วยทำให้อากาศอบอุ่นเมื่อหายใจเข้า แต่เคล็ดลับที่ทำให้มันอยู่รอดได้ในอุณหภูมิต่ำกว่า0 องศาเซลเซียสไม่ใช่เพราะหน้าตาครับ แต่เป็น พฤติกรรมของมัน ลิงพันธุ์นี้ชอบกอดกันมาก และการโอบกอด ที่มักจะมีลูกน้อยซุกอยู่กลางวง จะช่วยทำให้สมาชิกอบอุ่นในความหนาวเหน็บ พวกมันอยู่เป็นฝูงมากถึง70ตัว จึงมีสมาชิกให้กอดมากพอ ที่จะช่วยให้ผ่านพ้น ฤดูหนาวยาวนานนี้ไปได้ ลิงจมูกเชิดสีทองพิสูจน์แล้วว่า สัตว์กลุ่มไพรเมท ปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ที่ต่างกันได้ดีแค่ไหน และเหตุใดในปัจจุบันจึงมีสัตว์กลุ่มนี้มากกว่า100สายพันธุ์ทั่วทวีปเอเชีย พวกลิงเป็นกลุ่มที่มีจำนวนและเสียงดังมากที่สุด ในสายวิวัฒนาการ แต่ประมาณ 25 ปีก่อน มีสายวิวัฒนาการใหม่แยกออกมา ซึ่งเป็นการกำเนิดของไพรเมทกลุ่มใหม่ พวกมันมีแขนที่ยาวและแข็งแรงกว่า แต่หางพวกมันหายไป และมีขนาดสมองที่ใหญ่มากขึ้น มนุษย์ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยครับ นั่นคือเอฟ ปัจจุบันลิงชนิดที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด ก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในป่าของเกาะบอร์เนียว พวกมันคืออูรังอูตัง อูรังอูตังหมายความว่าคนของป่า ซึ่งเมื่อดูพวกมันแล้วก็คงรู้ว่าทำไม เพื่อหาคำตอบว่าพวกมันคล้ายมนุษย์มากแค่ไหน ผมเลยเดินทางมาที่ศูนย์กู้ภัยในป่า น้อยจอมซน ที่ชื่อ ออกโต <laughs> แกช่าง น่ารักจริงๆ ตอนแรกออกโต้ก็ยังกล้ากลัวๆ แต่เผลอแป๊บเดียว มันก็กลายร่างเป็นเจ้าจอมซนตัวแสบ โอ้ <laughs> และดูเหมือนจะชอบ
Just fingers
ขัดจังหวะ ผมตลอดเลย
open the doors.
เราจะต้องลำบากแน่ๆ แม้แต่แขกที่ไม่ได้รับเชิญ ก็ไม่วายส่งเสียงรบกวน เรามองข้ามคันของนิ้วโป้งครับแต่ <laughs> ผมต้องรอให้พวกมันสงบลงบ้าง ถึงจะมีโอกาสดูเจ้าออกโต้น้อยชัดๆ ตอนอายุ2 ขวบ เจ้าลิงอุรังอุตังนี่ช่าง <laughs> ปีนป่ายเก่งมาก ตอนที่มันโตเต็มที่ มันจะตัวสูงถึง2 เมตรนะครับ แขนมันก็ยาวมาก แต่ไม่ใช่แค่แขนที่ทำให้มันปีนต้นไม้ได้ ขามันด้วยฮะ สะโพกมันยืดหยุ่นมากจริงๆ คุณจะเห็นว่าลีลาการเคลื่อนไหวของมันนี่ยังกับนักยิมนาสติกบาร์คู่เลย แต่หัวใจสำคัญที่ช่วยลิงปีนป่ายได้คล่องแคล่ว ก็มีอยู่ในตัวของมนุษย์เราด้วย นั่นก็คือนิ้วโป้งครับ
We take it for granted.
มองข้ามมันไป โอ้ <laughs> ระวังหน่อย แต่นิ้วโป้งเราทำให้เราคล่องตัวขึ้นมากจริงๆ เราคิดดูว่าถ้าเราไม่มีนิ้วโป้งเราจะทำงานง่ายๆ อย่างติดกระดุมหรือเปิดประตูยังไง เราจะต้องลำบากมากแน่ๆโอ้โหเจ็บไหมนั่นแต่นิ้วโป้งจะช่วยให้เราใช้มือหมุนหรือว่าใช้จับหรือกำมือแน่น ซึ่งมีประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะสำหรับการปีนป่ายแบบนี้ มือของลิงอุรังอุตังคล้ายกับมนุษย์มาก และช่วยทำให้การปีนป่ายต้นไม้สะดวกสบายมากขึ้น แต่สิ่งที่มนุษย์และอุรังอุตังมีความคล้ายคลึงกันมากที่สุด ไม่ใช่รูปร่างหน้าตา แต่เป็นวิธีการเลี้ยงลูก
Other than
นอกจากมนุษย์ก็มีอุรังอุตังที่นานที่สุดในกลุ่มไพรเมทและลูกของมันจะอยู่ใกล้ชิดแม่จนอายุราว8 ขวบ และแม่คือที่พึ่งพิงของมัน ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกอุรังอุตัง จัดว่ามีความเหนียวแน่นมากที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมด ก่อนที่มันจะออกจากรังแม่ลิงจะอุทิศเวลาเกือบ10 ปี เพื่อสอนทักษะที่จำเป็นต่อการรอดชีวิต ในป่าให้แก่ลูกๆ ลูกอุรังอุตังก็เหมือนกับลูกๆของเรา ที่เติบโตเร็วเหมือนโกหก ซึ่งผมก็ได้เห็นว่ามันตัวใหญ่แค่ไหน เมื่อมีอุรังอุตังป่าตัวผู้เดินออกมาหาอาหาร ดูสิ <laughs> มันตัวใหญ่เหลือเชื่อจริงๆ ตัวผู้กับตัวเมียจะแตกต่างกันชัดเจนมาก เพราะตัวผู้จะตัวใหญ่กว่าตัวเมีย2 เท่า และขนของมันก็ยาวและหนามากด้วย มันเป็นสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้ที่ตัวใหญ่ที่สุด คุณดูขนาดมือมันสิมันช่างใหญ่จริงๆ แม้มือของมันจะมีแรงมากจนห้อยโหนและปีนขึ้นต้นไม้ได้ แต่มันก็ยังสามารถจะใช้มือปอกและจับกล้วยได้คล่องมาก เยี่ยมจริงๆมนุษย์มีความคล้ายคลึงกับเอฟใหญ่กลุ่มนี้มาก ไม่ว่าจะเป็นมือที่ใช้งานสะดวก สมองอันชาญฉลาด และวัยเด็กที่ยาวนาน คุณสมบัติเหล่านี้เป็นพันธุกรรมที่โดดเด่นอย่างหนึ่ง และช่วยให้ลิงชนิดต่างๆขยายเผ่าพันธุ์ได้ทั่วเอเชีย และไกลกว่านั้นด้วยไพรเมทกำเนิดขึ้นครั้งแรกในเอเชีย พวกมันมีร่างกายและพฤติกรรมที่เหมาะกับป่าต่างๆ ชายหาดหรือแม้แต่เขตที่มีหิมะตกในทวีปที่กว้างใหญ่นี้ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ เมื่อหลายล้านปีก่อน ไพรเมทยุคแรกของเอเชีย เริ่มออกเดินทางไปยังดินแดนใหม่ เป็นดินแดนที่พวกมันตัวใหญ่ เกรี้ยวกราดยิ่งขึ้น และฉลาดกว่าลิงทุกแห่งบนโลก สัตว์ตระกูลไพรเมต จะทำให้แอฟริกากลายเป็นดินแดนของเหล่านักกีฬาที่ไป